สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับกลายเป็นข่าวที่น่าสนใจและก็ชวนอมยิ้มได้ไม่น้อยเลยครับท่านผู้ชม เมื่อปรากฏภาพของหนุ่มสาววัยรุ่นชาวจีน พากันแต่งตัวในสไตล์ของชุดนักเรียนไทยนะครับ โพสต์ลงโซเชียลของจีนมากมายเลยทีเดียว ทั้งชุดนักเรียนชายแล้วก็ชุดนักเรียนหญิงด้วยครับ ที่มาที่ไปก็คือ กระแสการแต่งกายด้วยชุดนักเรียนไทยนั้นนะครับ มาจากสาเหตุหลากหลายประการเลยทีเดียว เช่นแฟชั่นสไตล์ เจ เค อิทธิพลของภาพยนตร์และก็ละครไทย เดี๋ยววันนี้ทางช่องของเรานะครับจะพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดในแต่ละประเด็นกันครับว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ชุดนักเรียนไทยนั้นกลายเป็นกระแสแฟชั่นในประเทศจีนในทุกวันนี้ครับ ต้องเกริ่นกันก่อนครับว่าภาพวัยรุ่นชาวจีนที่สวมใส่ชุดนักเรียนไทยนั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหมู่วัยรุ่นที่เป็นบล็อกเกอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ประมาณว่าเป็นเน็ตไอดอลจีนที่มีผู้ติดตามจำนวนมากนั่นเองครับ โดยกระแสดังกล่าวนั้นนะครับ เริ่มถูกพูดถึงและรับรู้กันในประเทศไทยจากเพจ Facebook ที่ชื่อว่าลุยจีนนะครับ โดยเพจดังกล่าวครับได้โพสต์ภาพวัยรุ่นชาวจีน สวมใส่ชุดนักเรียนไทยในหลากหลายสไตล์ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า แฟชั่นชุดนักเรียนไทยดังที่จีน และแคปชั่นที่ว่าพลังแห่งหนังซีรีส์ไทยครับ นะครับ โดยมีการบรรยายด้วยครับว่า อันนี้เป็นพวกแฟชั่นบล็อกเกอร์ อินฟลูเอนเซอร์ที่จีนนะครับ ใส่ถ่ายกันสวยๆ อารมณ์ชิลๆย้อนวัยใสในหน้าร้อนแบบหนังซีรีส์ไทยนะครับ แล้วก็มีแฮชแท็กอีกอันหนึ่งคือ หนูอยากมาเป็นนักเรียนไทยจริงๆเหรอ ครับผม ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับ ถูกแชร์ไปมากกว่า ห้าพัน ครั้ง แล้วก็กลายเป็นกระแสข่าวที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากครับ ทำให้ในเวลาต่อมาครับ มีเพจข่าวหรือว่าเว็บไซต์ข่าวระดับประเทศจำนวนมาก ที่นำไปเล่าต่อหรือว่าเผยแพร่ต่อนะครับ เช่น สนุก ดอท คอม มติชน เนชั่นทีวี ข่าวสด ไบรท์ทีวี เอ็มไทย เป็นต้นครับ โดยเนื้อข่าวส่วนใหญ่นั้นนะครับ จะเป็นการกล่าวถึงกระแสความนิยมในแฟชั่นสไตล์ชุดนักเรียนไทย ซึ่งเกิดจากกระแสความนิยมของภาพยนตร์ละครตั้งแต่อดีตนะครับ โดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับ ซึ่งนำแสดงโดยมาริโอ เมาเลอร์ แล้วก็ใบเฟิร์นพิมชนก ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับออกฉายเมื่อประมาณปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวนั้นเล่าเรื่องเกี่ยวกับความรักที่เกิดขึ้นในสมัยมัธยมครับ ถ่ายทอดรายละเอียดชีวิตสมัยวัยรุ่นได้ใกล้เคียงกับชีวิตจริงมากๆ ของเด็กมัธยมในประเทศไทยครับ ซึ่งหลายๆอย่างในเรื่องนั้นครับก็ได้สร้างความรู้สึกร่วมทางวัฒนธรรมกับวัยรุ่นหรือว่านักเรียนชาวเอเชียในประเทศอื่นๆด้วยครับ ทำให้ในเวลาต่อมาครับเมื่อภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักถูกนำไปฉายในต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศต่างๆในเอเชียก็ได้กลายเป็นภาพยนตร์ยอดนิยมสูงมากในหลายประเทศครับ กลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ไทยในดวงใจชาวเอเชียอีกเรื่องหนึ่ง และสามารถขึ้นอันดับหนึ่งบ็อกซ์ออฟฟิศในประเทศใหญ่อย่างอินโดนีเซียได้ด้วยครับ จากกระแสความนิยมอย่างสูงดังกล่าวครับถือว่าเป็นพลังในการเผยแพร่ภาพลักษณ์นักเรียนไทยที่สวมใส่ชุดยูนิฟอร์มไปยังสายตาชาวต่างประเทศครับและกลายเป็นภาพจำของดาราไทยที่สวมใส่ชุดนักเรียนโดยเฉพาะใบเฟิร์นแล้วก็มาริโอครับ เมื่อเราลองมาดูชุดนักเรียนที่เหล่าบล็อกเกอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนสวมใส่กันในโซเชียลมีเดียนะครับจะพบว่าหลายๆชุดเนี่ยเป็นชุดที่ทำตามแบบที่ปรากฏในภาพยนตร์สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักแบบเป๊ะๆกันเลยครับ อย่างเช่นชุดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นชุดที่ทำตามแบบชุดที่ใบเฟิร์นใส่ในภาพยนตร์เลยทีเดียวครับมีการปักตัวอักษรดอเด็กนอเนนแล้วครับแล้วก็มีเลขประจำตัวเดียวกันเป๊ะเลยครับคุณผู้ชมครับ ทั้งนี้ชาวเน็ตจีนส่วนใหญ่นะครับต่างก็ชื่นชอบแล้วก็ชมว่าชุดนักเรียนไทยนั้นน่ารักครับโดยมีการติดแฮชแท็กภาษาจีนด้วยครับโดยอ่านว่าไทกัวอีฝูนะครับหรือ แปลว่าเสื้อผ้าแบบไทยนะครับเพื่อพูดถึงชุดนักเรียนไปจนถึงชุดแบบอื่นๆของประเทศไทยด้วยครับ นอกจากกระแสจากภาพยนตร์สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับณตอนนี้กระแสซีรีส์ไทยก็เป็นที่นิยมอยู่เรื่อยๆในต่างประเทศครับโดยเฉพาะประเทศในย่านเอเชียแปซิฟิก โดยเรื่องล่าสุดที่ถูกพูดถึงกันมากเลยนะครับก็คือซีรีส์เรื่องเด็กใหม่ซีซั่นสองนะครับหรือ Girl from Nowhere ซีซั่นสอง โดยตัวละครเอกที่ถูกกล่าวถึงกันไปทั่วเอเชียแปซิฟิกเลยนะครับก็คือตัวละครที่ชื่อว่าแนนโนะนะครับ และตัวซีรีส์เองนะครับก็ติดชาร์ต Netflix ในหลายๆประเทศทั่วเอเชียได้รับการพูดถึงและคำวิจารณ์จากเว็บไซต์ต่างๆของต่างประเทศมากมาย เช่นฟิลิปปินส์เวียดนามไต้หวันมาเลเซียสิงคโปร์เป็นต้นครับ โดยในเว็บไซต์โต้ป้านของประเทศจีนนะครับมีชาวจีนพูดถึงซีรีส์เด็กใหม่เยอะมากๆครับโดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับได้รับคะแนนเรตติ้ง แปดจุดสี่ เต็ม สิบ นะครับจากผู้ให้คะแนนทั้งหมด สามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสอง คนครับ และด้วยความที่ซีรีส์เรื่องเด็กใหม่นะครับเป็นซีรีส์ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนไทยซึ่งสลับเรื่องราวและสถานที่ไปตามโรงเรียนต่างๆก็ทำให้ผู้ชมได้รับชมและซึมซับภาพชุดนักเรียนไทยอีกทางหนึ่งนะครับส่งผลให้เกิดความนิยมมากขึ้นตามกระแสความนิยมในซีรีส์เลยครับท่านผู้ชมครับ โดยกระแสในโลกออนไลน์จีนนะครับมีการพูดถึงซีรีส์ดังกล่าวมากมายมีการพูดคุยผ่านแฮชแท็กภาษาจีนนะครับที่อ่านว่าจิ้นชี่หนีหายนะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าเด็กหญิงต้องคำสาปนะครับรวมถึงมีการ cover ถ่ายภาพชุดนักเรียนใน mood and tone คล้ายๆกับตัวละครเอกอย่างแนนโนะในซีรีส์เรื่องเด็กใหม่ด้วยครับ นอกจากนั้นครับเราสังเกตชุดนักเรียนที่ชาวจีนใส่บางชุดนั้น ก็ยังมีความเหมือนชุดนักเรียนในภาพยนตร์ซีรีส์ไทยเรื่องอื่นๆด้วย อย่างเช่นเรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นซีรีส์เชื้อสายไทยอีกเรื่องหนึ่ง ที่โด่งดังเป็นที่นิยมในตลาดต่างประเทศไม่น้อยเลยครับ อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีความคิดเห็นส่วนหนึ่งที่พูดถึงกระแสแฟชั่นสไตล์ เจ เค โดยคำว่า เจ เค ครับย่อมาจากคำในภาษาญี่ปุ่นว่าโจชิโคอุเซอินะครับ ที่หมายถึงเด็กสาววัยมัธยมปลายนั่นเองครับ ดังนั้นแฟชั่นสไตล์ เจ เค ก็คือการแต่งตัวที่มีที่มาหรือต้นแบบ หรือให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเด็กสาวมัธยมปลาย โดยหลักๆนั้นนะครับจะแต่งกายคล้ายกับนักเรียนมัธยมในประเทศญี่ปุ่นครับ เพราะฉะนั้นนะครับการที่ชุดนักเรียนไทยนั้นสามารถสอดแทรกเข้าไปอยู่ในกระแสแฟชั่นสไตล์ เจ เค นี้ได้ ก็เป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่ากระแสความนิยมวัฒนธรรมแบบไทยๆนั้น เริ่มเป็นที่นิยมตามอิทธิพลของสื่อภาพยนตร์ละคร หรือสื่อในอุตสาหกรรมบันเทิงที่ก้าวไปไกลในระดับนานาชาติมากขึ้นเรื่อยๆครับ ท่านผู้ชมครับเราลองไปส่องในเว็บไซต์ที่เป็นเว็บซื้อขายของออนไลน์นะครับชื่อดังในประเทศจีน อย่างเว็บไซต์เถาเป่านะครับ ก็พบเจอว่ามีการซื้อขายชุดนักเรียนสไตล์ไทยๆในหลากหลายรูปแบบอีกด้วยครับ โดยราคาขายของชุดนักเรียนไทยในเว็บไซต์ดังกล่าวนะครับ ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หยวนครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหกร้อยยี่สิบสาม บาทเท่านั้นเองครับ ยังมีเรื่องราวน่ารักน่ารักมาฝากกันอีกนิดครับท่านผู้ชมครับ ในประเทศจีนเนี่ยเคยมีวงเกิร์ลกรุ๊ปน่ารักมากๆ ชื่อว่าวง Rocket Girls นะครับ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตจากรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง China รายการนี้ครับเป็นรายการดังมียอดโหวตมหาศาลมากๆของประเทศจีนครับ แล้วก็วง Rocket Girls เนี่ยมีสมาชิกในวงทั้งหมด สิบเอ็ด คน โดย สอง ใน สิบเอ็ด คนนั้นนะครับเป็นสาวไทยนั่นเองครับชื่อมิมี่ลีนะครับกับซันนี่เกวลินครับ ในเทปรายการครั้งหนึ่งที่ถูกเผยแพร่เมื่อปีที่ผ่านมานั้นนะครับ วง Rocket Girls เนี่ยได้เดินทางมาถ่ายทำรายการ Variety จีน โยโลนะครับ ยี่สิบ เอส นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาอ่านออกเสียงว่าอะไรนะครับ โดยมาถ่ายรายการ Variety นี้ที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทุกคนในวงนั้นนะแต่งตัวด้วยชุดนักเรียนไทยในการถ่ายทำรายการทั้งหมดเลยด้วยครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในกระแสที่ทำให้คนจีนจำนวนมาก เห็นความน่ารักสดใสของชุดนักเรียนไทยไปอีกทางหนึ่งด้วยครับ ยังมีคอมเมนต์ใน Twitter นะครับที่แอดมินแอบไปเจอมา อ่านแล้วก็น่ารักแถมตลกด้วยครับ โดยเจ้าของคอมเมนต์เนี่ยเป็น user ที่ชื่อว่าหวานหนิง ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ โดยน้องเขาเนี่ยได้คอมเมนต์ไว้ว่า คือเราอ่ะอาศัยอยู่ที่ประเทศจีน แล้วทีนี้เห็นมีคนใส่เสื้อนักเรียนไทยแล้วคิดว่าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เลยเข้าไปทักสวัสดี เขาหันหน้ามาทำหน้างง คือเขาบอกว่าไม่ใช่คนไทยแค่แต่งชุดนักเรียน หน้าแตกไปแล้วหนึ่ง แต่คือน่ารักมากๆเลยนะ ตามสวนสาธารณะ สวนสนุก ตามห้าง ใน TikTok จีนก็คือทำคอนเทนต์ได้น่ารักมากๆ กำลังฮิตจริงๆแหละ ครับอ่านแล้วก็น่ารักดีนะครับ และแถมอีกคลิปใน TikTok ครับเป็นสาวจีน แต่งหน้าแต่งตัวด้วยชุดนักเรียนไทย โดย cover เป็นแนนโนะในซีรีส์เด็กใหม่นะครับ เหมือนมากๆกันท่านผู้ชมครับ ลองชมดูภาพที่เรานำมาฝากกันนะครับ สุดท้ายนี้อย่างที่แอดมินเคยกล่าวไว้ในคอนเทนต์ซีรีส์ไทยสะเทือนเอเชียเมื่อเด็กใหม่ซีซั่นสองตีตลาดต่างประเทศนะครับ เกี่ยวกับอิทธิพลหรืออำนาจของประเทศแบบอ่อน ซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า soft power หรือคือการที่ประเทศเรานั้นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก มีอิทธิพลต่อประชาชนในประเทศอื่นๆ โดยไม่ต้องใช้กำลังทางการทหารครับ แต่ว่าเราอาจใช้เขาเรียกว่าอำนาจผ่านเครื่องมืออื่นๆ อย่างเช่นเศรษฐกิจ วัฒนธรรม อุตสาหกรรมบันเทิงต่างๆนะครับ ทางภาพยนตร์ซีรีส์ วงการเพลง ศิลปินนักร้องเป็นต้น ซึ่งประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ซึ่งจากกระแสชุดนักเรียนที่นำมาบอกเล่ากันวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลพวงอย่างหนึ่งที่เกิดจากซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ซึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับบุคลากรด้านอุตสาหกรรมบันเทิงของประเทศเรามากๆเลยทีเดียวครับ ที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้แค่สร้างรายได้ให้กับประเทศผ่านผลงานดีๆเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างชื่อเสียง เผยแพร่วัฒนธรรม จนสุดท้ายกลายเป็นปัจจัยเพิ่มพลังซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยในภาพรวมอีกด้วยครับ ท่านผู้ชมครับตามสไตล์ของช่องเรานะครับ เมื่อเราไปตามความเคลื่อนไหวในประเด็นที่สำคัญแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการไปส่องความคิดเห็นของชาวต่างประเทศจากแหล่งที่มาต่างๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านไปอ่านความเห็นชาวต่างชาติที่เกี่ยวกับชุดยูนิฟอร์มนักเรียนไทยกันด้วยครับ โดยเราเอาความเห็นมาจากคลิปที่วงของหนุ่มๆไทยนะครับ ชื่อวง Devotion เต้น cover เพลงของศิลปินเกาหลีนะครับ โดยใส่ชุดนักเรียนไทย รวมถึงความคิดเห็นจากแหล่งอื่นๆนะครับ ที่เราไปเจอมาในโซเชียลนะครับ เกี่ยวกับชุดนักเรียนไทยครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันเลยครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ เขาบอกว่า เมื่อฉันได้กลายเป็นคนคลั่งไคล้ซีรีส์วายจากประเทศไทยแล้ว พอมาเห็นชุดนักเรียนกางเกงสีน้ำเงินในคลิปนี้ โอ้ my god มันช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ อกอีแป้นจะแตก ขอบคุณมากๆสำหรับการเต้น cover ในครั้งนี้ แล้วก็มีคนมาตอบกลับครับว่า มันทำให้นึกถึงซีรีส์ไทยได้จริงๆนะ ฮ่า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  ความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า นี่มันน่ารักมากๆเลย พอมาเต้นแบบนี้ในชุดนักเรียนไทย ว้าว ความเห็นถัดไปครับบอกว่า ฉันคิดว่าพวกเขาดูน่ารักขึ้นไปอีกเมื่อใส่ชุดนักเรียนไทย ถ้าไม่ได้อ่านแคปชั่น ฉันจะคิดว่าพวกเขานั้นเป็นวงไอดอล เคป๊อป เลยทีเดียว ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า ฉันรู้สึกเหมือนว่ากำลังดูซีรีส์จากประเทศไทยเลย ฮ่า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  อย่างไรก็ตามพวกคุณนั้นเก่งมากๆ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า ฉันชอบชุดนักเรียนแบบไทยมากที่สุดในโลกเลย ขอบคุณมากๆ ความเห็นถัดไปครับกล่าวว่า ชุดนักเรียนไทยเนี่ยมันดูน่ารักมากๆเลยนะ และการเต้นเนี้ยก็สุดยอดมากๆ รักเลย ความคิดเห็นถัดมาครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่า ชุดนักเรียนไทยแบบนี้ดูเหมือนเด็กนักเรียนที่ไต้หวันบ้านของฉันอยู่เหมือนกันนะ ความเห็นถัดไปครับบอกว่า ชุดแบบนี้ฉันยังจำได้เมื่อตอนดูหนังไทยเรื่องแรกที่มาริโอเล่นกับใบเฟิร์น และในซีรีส์วายของไทยอีกหลายๆเรื่องเลย ฉันเป็นแฟนซีรีส์วายของไทยรักจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า ชุดนักเรียนไทยพอใส่แล้วเหมือนย้อนไปเป็นเด็กปีหนึ่งปีสองเลยทีเดียว น่ารักมากๆเลย แล้วก็มีความคิดเห็นมาตอบกลับความคิดเห็นเมื่อสักครู่นะครับ โดยบอกว่า ชุดของเด็กนักเรียนในมหาวิทยาลัยของไทย ก็จะแตกต่างจากชุดนักเรียนมัธยมไปอีกนะ ผู้ชายจะไม่ใส่ขาสั้นแล้ว ส่วนผู้หญิงก็จะไม่มีโบตรงกลางหน้าอก ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า ฉันชอบการเต้นของพวกคุณมากๆ และที่สำคัญชุดนักเรียนไทยนั้นก็น่ารักสุดๆไปเลย และความเห็นสุดท้ายที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ เขาบอกว่า นึกถึงซีรีส์วัยรุ่นไทยเลย มันน่ารักมากๆ ครับท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับประเด็นของชุดนักเรียนไทย ที่อยู่ๆก็กลายเป็นภาพที่เน็ตไอดอลหรือว่าบล็อกเกอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ในประเทศจีนต่างก็ลุกขึ้นมาใส่ชุดนักเรียนไทยถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดีย กันเยอะมากๆนะครับ จนกระทั่งสื่อในเมืองไทยก็เอาภาพเหล่านั้นมานำเสนอว่าตอนนี้เนี่ยชุดยูนิฟอร์มนักเรียนแบบไทยนั้นกลายเป็นที่นิยมในตลาดจีนนะครับ แล้วก็มีการซื้อขายมีการพูดถึงชุดนักเรียนไทยกันเยอะมากๆเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆครับท่านผู้ชมครับที่อิทธิพลหรือวัฒนธรรมแบบไทยนั้นถูกส่งต่อ แล้วก็เป็นที่พูดถึงเป็นที่รู้จักกันในตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะในประเทศจีนซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่มากๆนะครับในอนาคต ทั้งในเรื่องของการที่เขาจะเสพสื่อบันเทิงจากไทยนะครับ สร้างรายได้ให้ประเทศไทย รวมถึงในอนาคตหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จีนก็ยังคงเป็นตลาดใหญ่ของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทย นำเงินนำรายได้มาสู่ประเทศของเราอีกมหาศาลในอนาคตครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆที่เราจะนำมาฝากกันในอนาคตด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอลากันไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า ขอบคุณทุกท่านจากใจครับ สวัสดีครับ